เมื่อกี้ตอบคุณคุณเป็นอะไรมาคะ
เป็นกระดูกทับเส้นจ้ะ
หมอสั่งผ่าแล้วไหม
จ้ะ
สั่งผ่าแล้วต่อไปนี่มีอาการเป็นไงบ้าง
ตอนตอกก็เจ็บ
อืม
พอทำเสร็จก็เบา
ค่ะ แล้วตอนนี้ดีขึ้นไหม
ดี ดีมากเลย
ดีมากเลยกลัวไหม
ตอนประเดิมก็กลัว
โอ้ถ้าคะแนนร้อยคะแนนให้หมอเท่าไหร่คะเนี่ย
ให้ร้อยเลย
ให้น้อยนึงเลยโอ้โหดีใจจังอ่ามีอะไรบอกเพื่อนๆไหมคะว่าการตอกเส้นนี่น่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวเนาะ บอกเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆให้มาระหว่างอ่าผ่าตัดกับตอกเส้น
เดี๋ยวจะบอกให้มา
เลือกเอาไหนอะค่ะ
เอาตอกเส้นดีกว่า
ตอกเส้นดีกว่า
จ้ะ
สามารถไปทำงานได้เนาะ
จ้ะ
หายง่ายๆแบบปาฏิหาริย์ที่อยู่ไหนนะคะ
อยู่บ้านทับใหม่ตำบลหาดกวด
อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบจ้ะ
หกสิบยังสู้เลยเนี่ยเห็นไหม
<laughs>
พ้นจากขุมนรกแล้วเนาะ
จ้ะ
เขาเรียกว่าหลุดแล้วเนาะ
จ้ะ
หลุดจากขุมนรก
โอ้โล่งจริงๆนะเนี่ยโล่งจริงๆอืมตอนมา
โล่งจริงๆเลยใช่ไหมคะ
มันปวดมันเป็นทั้งตัวเลย
อืมแต่ตอนนี้
ตอนนี้เบาเลย
เบาเลยผิดกันเลยเนาะ
อ่า
ผิดกันค่ะขอบคุณมากค่ะใครสนใจนะคะศูนย์แปดสองสามสามสามห้าสี่ห้าสามนะคะหมอกนกพรวัฒนวงศ์นะคะตรงใกล้ๆบ่อเหล็กน้ำพีหรือโรงเรียนน้ำพีนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะปิดปิดตรงๆเลย
สวัสดีค่ะ